สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินเช่นเคยทุกคนวันนี้เอ่อตอนนี้ก็คือเรา อ่าเพิ่นว่าเพกาเตี้ยเรามันเริ่มออกดอกแล้วเราก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆมาดูเนาะ อันนี้เป็นเพกาเตี้ยที่อายุแปดปีนะทุกคนนี่ แปดปีเลยเริ่มปลูกแต่ปีแรกเห็นเห็นคิว เห็นไหมยาวไปนู่น
เห็นค่ะ
เออก็คือผ่านการทำเสามาประมาณปีละครั้งเนาะ ปีละครั้งการตัดตัดแต่งทำเสา เราเราเคยลงไว้แล้วแต่นานมากแล้วใช่ไหมเดี๋ยวน่าจะได้ลงกันใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เออเพราะว่าเพราะปีเมื่อกี้คือตอนทำเสาไม่ได้มาถ่ายเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็เอาให้นี่ให้ดูในตรงช่อหนึ่งเห็นช่อไหม ช่อดอก ก็ประมาณสองสามเมตร
มันมีแสงนิดหน่อย
เออมามาหันมาทางนี้ อย่างที่เห็นข้างหลังก็ทำความเข้าใจกันก่อน <coughs> หลายคนจะแบบ บอกว่าเพกาเตี้ยมันต้องเตี้ยเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้นะก็ต้องบอกกันไว้ก่อนว่าเพกาเตี้ยมันไม่ใช่มะเขือนะทุกคนนะยังไงมันก็ยังเป็นเพกาอยู่นะเพกาก็คือ เขาเรียกลิ้นฟ้าคิดดูว่าลิ้นฟ้ามันต้องสูงขนาดไหนเนาะเออภาษาที่บอกลิ้นฟ้ามันก็ต้องอยู่สูงใช่ไหมแต่นี่มันเป็นพันธุ์เตี้ยพันธุ์เตี้ยนี่มันจะแตกต่างจากอ่าพันธุ์สูงทั่วไป อ่า แต่ข้อแตกต่างมันก็คือมันสามารถติดผลได้เร็วเนาะติดผลได้เร็วแล้วก็เปลือกบางกว่านะ แล้วก็รสชาติไม่เผ็ดเท่าเนาะแล้วก็จะอมหวานนิดนึงอ่านี่คือข้อแตกต่างของสายพันธุ์นะ ส่วนส่วนขนาดต้นนี้มันจะต่อยอดขึ้นไปนะปีละประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเซนนะ แล้วก็จะไปสุดอยู่ที่ประมาณห้าเมตรเนาะ ประมาณห้าเมตรซึ่งถ้าเป็นเพกาสูงอ่ะมันจะขึ้นไปยี่สิบ ยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเมตรได้นะ เออจะกินนี่ต้องปีนขึ้นไปมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่มันต้นประดู่มันต้นอะไรเงี้ยถ้าทิ้งไว้นานนะแต่เพกาเตี้ยนี่เขาจะแตกพุ่มเนาะแตกพุ่มข้างๆแต่ถ้าใครที่ไม่อยากลำบากตรงที่แบบไปเออต้อง ต้องให้สูงถึงห้าเมตรแล้วมันจะสอยยากนี่ก็ ต้องมีการตัดแต่งทำเสาให้เขาอยู่แค่นี้ทุกคนเห็นดอกข้างหลังไหม
เห็น
นั่นพอเขาติดฝักปุ๊บเขาก็จะโค้งลงมาโค้งลงมาแบบเรายกมือแค่นี้ เออเราก็จะเก็บได้แล้วนั่นแหละนี่คือนี่แหละนี่คือหลักการของเพกาเตี้ยนะมันไม่ใช่ว่าเตี้ยอยู่เนี่ยเตี้ยอยู่นี่หรือเตี้ยอยู่นี่นะเออ มันก็จะสองสามเมตรเออ ถ้าไม่ตัดแต่งทำเสามันก็ขึ้นได้ถึงห้าเมตรต้องบอกแบบนี้นะห้าเมตรนี่ชายคาบ้าน อ่าชายคาบ้านชั้นสองเกือบถึงเลยแล้วเนาะ เออหลายคนก็บอกเตี้ยตายเราถึงชายคาบ้านต้องถามว่ารู้จักเพกาสูงหรือยังแล้วก็ต้องบอกว่าเพกาเตี้ยมันไม่ใช่มะเขือนะทุกคนย้ำกันอีกทีนะถ้ามะเขือมันจะอยู่เท่านี้เนาะถ้าอยากได้เตี้ยขนาดนั้นต้อง ไปเรียนตัดแต่งพันธุกรรมแล้วก็ไปทำซะแล้วก็เอามาขายเดี๋ยวจะรอซื้อเออต้องบอกแบบนี้เดี๋ยวเพกาเตี้ยที่เรามีมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่มันมีข้อแตกต่างแน่นอนกับเพกาสูงนะถ้าใครที่เคยอ่าสมัยก่อนเนาะถ้าใครที่แบบเคยกินเพกาสูงเราจะรู้ว่าบางต้นก็ไม่ติดลูกเออ จะสีเขียวเข้มๆยอดแดงๆใช่ไหม
อืม
อืมแต่อันนี้มันจะออก ออกไงสีเขียวประมาณนี้แหละมันจะไม่เข้มไปกว่านี้แล้วก็ยอดอาจจะออกสีขาวๆเนาะ ออกออกแบบมันจะไม่แดงแบบแดงเข้มอ่ะอ่าพูดง่ายๆนั่นแหละมันก็มีข้อข้อแตกต่างกันอยู่นั่นแหละมันไม่ใช่คนละสายพันธุ์นะ หลายคนก็แบบเออเห็นปลูกเอาไปปลูกแล้วมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ตัดแต่งทำเสาแล้วก็ จะมโนไปเลยว่าเออมันเป็นอันเดียวกันไม่มีหรอกเพกาเตี้ยในโลกนี้ไม่มีมันสูงหมดเลยอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วต้องศึกษาให้เข้าใจนะมันจะได้แยกออกเนาะ แต่แยกถูกมันแยกไม่ยากเหมือนมันแยกไม่ยากหรอกถ้าไอ้ไอ้คนดีกับคนเลวอ่ะแยกยากกว่าเออเพกาเตี้ยกับเพกาสูงมันแยกไม่ยากขนาดนั้น เราเราจะพาดู ไหมมามาดูรอยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าถ้าได้ทำสาวเดี๋ยวจะพามาดูตอนทำสาวแล้วกันเนาะ เอาค่อยๆเดินมาดูรอย นี่ นี่รอยทำสาวเห็นไหมทำสาวทุกปี นี่ทุกปีก็คือการตัดแต่งนี้เขาให้เขาขึ้นยอดใหม่ ยอดใหม่ปุ๊บก็ใส่ปุ๋ย นี่ได้ปุ๋ยจากบ่อปลาทุกคนอันนี้บ่อปลาหมอเนาะ อ่า ปลาหมอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวโตก่อนเดี๋ยวจะพามาจับ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้พามาดูยังไม่ได้มาถ่าย บ่อกบบ่อปลาหมอจะอยู่แถวนี้นะ ก็ประมาณนี้แหละเพกาเตี้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวเราพาไปดูต้นกล้านะได้จบในคลิปนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปดูต้นกล้ากันนี่มีขายรอ อ่ะอันนี้ต้นกล้าเรามีอยู่ประมาณสามสี่ร้อย นี่แหละ ความสูงเท่าไหร่หลายคนถามคำถามยอดฮิต ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ กำหนดความสูงเนาะ ปีนี้นี่แบบขาย ขายซากขายทราย <laughs> ขายแต่เป็นแบบความสูงแค่ไหนก็คือเราจะจบไปในราคาเดียวกัน ต้องเสี่ยงเอาแล้วนะทุกคนซื้อหวยก็ยังเสี่ยงเนาะซื้อต้นไม้ก็เสี่ยงนิดนึง <laughs> แต่ได้พันธุ์แท้ไม่ไม่ไม่ได้เสี่ยงไว้นี่หรอกนี่ ต้นก็จะประมาณนี้นะ เราไม่ต้องมาเลือกนะขอต้นสวยๆอย่างนี้มันคะกันไปอยู่แล้วจะขายให้หมดเนี่ย เออถ้าเอาแต่ต้นสวยๆให้ไปต้นขี้เหร่ให้ใครอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะหามากวนอีก <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นี่คือมันมันก็เป็นรุ่นที่ส่งออกไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่ามันโตขึ้นใช่ไหมล่ะมันโตขึ้นตอนนี้เราก็ต้องยก
อืม
ยกต้นขึ้นมาอ่าบนพลาสติกเพื่อไม่ให้รากมันลงพื้นเนาะ
อืม ใช่
เออ ใครซื้อตอนนี้ก็จะงามหน่อยแต่ถ้าใครซื้อไปตั้งนานแล้วไปปลูกป่านนี้ติดลูกแล้วมั้ง <laughs> โอเคเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสี่ร้อยต้นนะ ชุดนี้เออแล้วก็ถ้าหมดชุดนี้ก็อีกนานเนาะประมาณสามสี่ห้าเดือนได้ ถ้าใครที่ สนใจก็ ยังไม่บอกราคาใช่ไหมสนใจก็สอบถามสั่งซื้อมาได้ทุกคนชุดห้าต้นนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะเออไม่ว่าจะไปทางโอนเงินอะไรก็ช่าง ไม่ต้องอะไรกันมากมายเอาเนี่ยจบๆไปเลยสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรวมส่งนะอ่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยสอบถามสั่งซื้อกันมาได้ โอเคประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็ลาเลยเนาะ <laughs> บ๊ายบาย